แล้วตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าโรงแรมที่ผมนอนพักนะฮะเป็นโรงแรมที่อยู่บนถนนเป็นโคเลนตรงข้ามกับ นี่เลยนะครับ นาฟาแคมปัสเป็นมหาลัยนันยาง อ่า Art Academy อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ โอ้ยที่นี่มีจักรยานให้เช่าด้วยนะครับ
ทุกคนครับแล้ววันนี้ก็มาลงรถตรงนี้นะฮะหน้าวัดพระเขี้ยวแก้วเดี๋ยวเราจะมากันที่ Maxwell ก่อนนะฮะมาหาอะไรกินที่ Maxwell Center ก่อนนะครับเพราะว่าที่ Hawker Center เนี่ยมันจะมีร้านข้าวมันไก่ชื่อดังคือเถียนเถียนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะไปดูก่อนแล้วกัน อันนี้ขอถ่ายหน้าบรรยากาศหน้าวัดพระเขี้ยวแก้วไว้ให้ทุกคนดูก่อนนะฮะ
ไป Maxwell กัน Maxwell อยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับ ตรงข้ามกันกันกับ วัดพระเขี้ยวแก้วห่างกันนิดเดียวนะฮะ
และที่ Maxwell Food Center อันนี้นะฮะ นอกจากมีร้านเถียนเถียนข้าวมันไก่แล้ว ก็จะมีอีกร้านหนึ่งอยู่ข้างๆกันนั่นก็คือร้านอาไทข้าวมันไก่ ดูจากลักษณะร้านแล้วทั้งสีป้ายและฟอนต์ตัวหนังสือลักษณะคล้ายกันเลยนะฮะ จะไม่คล้ายกันได้ยังไงฮะ สองร้านเนี่ยมันมีตำนานแบบตำนานรักดอกเหมยแบบดราม่าสุดๆอยู่นะฮะ นั่นก็คืออาไทนั้นเดิมทีเคยเป็นพ่อครัวมือหนึ่งที่ร่วมกันสร้างตำนานความดังของร้านเถียนเถียนข้าวมันไก่ จนวันหนึ่งธุรกิจตกมาสู่มือของรุ่นที่สาม อาไทก็เลยออกจากร้านข้าวมันไก่เถียนเถียนมา หลังจากนั้นอีกสี่เดือนจึงมาเปิดร้านข้าวมันไก่ข้างๆกันตรงนี้เลยนะฮะ จากลูกจ้างก็กลายเป็นคู่แข่งกันแล้ว จึงทำให้ลักษณะของข้าวมันไก่ทั้งสองร้านนั้น แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะฮะ
วันนี้ยังดูพอได้อยู่นะครับ ยังมีที่นั่งว่างให้เห็นอยู่ เข้ามาแล้วก็คือ คล้ายๆ food center บ้านเราเลย
ร้านที่ชื่อเถียนเถียนนะฮะ แต่ตอนนี้มีร้านชื่อ Maxwell ไหหนาน chicken rice ดูแล้วคนไม่ค่อยเยอะ ผัดไทยก็ยังไม่ค่อยมีคิวเท่าไหร่นะฮะ เถียนเถียนคิวยาวประมาณหนึ่ง
กันถึงแล้วฮะร้านเถียนเถียนที่ว่าดังได้มิชลินนะฮะ โอ้โห ที่แท้ คิวยาวมากนะฮะนึกว่าคิวไม่มี คิวยาวถึงข้างนอกเลยนะครับร้านนี้ เป็น hawker ที่คึกคักจริงๆ คนเยอะมากนี่ขนาดนอกเวลามื้อเที่ยงแล้วนะฮะ มียูทูบเบอร์มีอะไรต่อมีอะไร มาถ่ายกันเยอะเลยนะฮะนี่ สับกันมือเป็นระวิงทีเดียว
อ่าร้านเถียนเถียนคนเยอะนะฮะเป็นไปตามคาดเลยคนเยอะจริงๆก็เลยเปลี่ยนมาที่ร้านอาไทยนะฮะทั้งสองร้านนี้มีที่มาที่ไปยังไงก็ได้เล่าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอร่อยทั้งคู่นะฮะมีความต่างกันเพียงเล็กน้อย
Excuse me, may I take video?
สำหรับร้านอาไทยนี่อาเฮียที่ทำให้เรานี่ก็คือตัวอาไทยเจ้าของร้านเองเลยนะฮะ ท่าทางสับไก่นี่คล่องแคล่วเลยทีเดียวนะฮะ
Thank you.
ที่ต่างจากข้าวมันไก่ไทยก็คือน้ำราดอันนี้นะฮะ มีน้ำซุปกินคู่กับข้าวมันไก่เหมือนบ้านเราเลยฮะ
อันนี้คือร้านอาไทยนะฮะ Uh, your your shop name อาไทย or อาไต
อาไทย
อาไทยโอเค อาไทย Thank you very much. ทุกคนครับและนี่ก็คือหน้าตาของข้าวมันไก่สิงคโปร์นะฮะ ร้านนี้ไม่ใช่ร้านอ่า เถียนเถียนที่คนไทยนิยมกันนะแต่นี่คือร้านอาไทยนะอาไทย อาไทยนี้ก็ได้เป็น best recommend ของประเทศสิงคโปร์เขาเหมือนกันนะครับได้ห้าดาว คิวไม่ค่อยมีนะฮะวันนี้ที่ร้านอาไทยแต่ร้านเถียนเถียนยาวเหมือนเดิมครับ นี่หน้าตาของไก่เขา ดูแล้วนี่นะฮะ ดูหนังฉ่ำๆข้าวเป็น เม็ดดีเลยนะครับไม่เหมือนข้าวมันไก่มาลากาที่จะเป็น เละหน่อยเพราะเขาต้องปั้น นี่ นี่มีน้ำซุปใสๆแบบของไทยให้มาด้วยนะครับส่วนน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มพริกแดง ธรรมดาไม่ได้เป็นอ่าน้ำจิ้ม ไอ เต้าเจี้ยวแบบบ้านเรานะฮะ นี่เขาเห็นมาสองคนเขาให้ชุดช้อนส้อมมาสองเลย อ่าเถ้าแก่แกใจดีนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าฮะ ชิมข้าวกันก่อนนะฮะนี่ อืมข้าวของที่นี่นั้นหอมขิงกระเทียม และมีความมันใกล้เคียงกับเหมือนไม่ใช่ใกล้เคียงเหมือนกับข้าวมันไก่ของประเทศไทยเลยนะฮะ ส่วนไก่นั้นที่นี่เขาจะสับมาทั้งกระดูกนะครับ สับมาพร้อมกระดูกเลยบางชิ้นก็ไม่มีกระดูกลองชิ้นนี้ดูก่อนไม่มีกระดูกดีฮะ ลองแบบไม่ใส่น้ำจิ้มนะฮะ อืม ไก่หอมมีซอสราดมาคล้ายๆกับ อ่าน้ำผัดมีกลิ่นหอมของ คล้ายๆกับ ซอสหอยนางรมนะฮะ รสชาติ เบาๆนะครับไม่เค็มไม่อะไรเหมือนไก่ต้มธรรมดาที่หอมน้ำราด เดี๋ยวลองใส่น้ำจิ้มดู น้ำจิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ เผ็ดๆนะหืมเผ็ดเผ็ดมาก หอมกลิ่นขิงนิดนึงอืม ไม่มีหวานไม่มีเค็มนะครับน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราลองมากินทั้งข้าวและก็ไก่และน้ำจิ้มพร้อมกันดู อืม
มีน้ำจิ้มตัดเลี่ยน โอเคเลยทีเดียว จัดว่าเป็นข้าวมันไก่ที่เหมือนข้าวมันไก่บ้านเราและมีความอร่อยนะครับ
กินข้าวไปแล้วเดี๋ยวเรามาชิมซุปบ้างนะฮะ อืม น้ำซุปเหมือนเมืองไทยเลยฮะ นี่บรรยากาศที่นั่งกินอยู่ตรง Maxwell ด้านนอกนี้ อ่าเห็นวัดพระเขี้ยวแก้วอย่างนี้เลยนะฮะนี่ ข้างในตอนนี้เต็มเลยครับขนาดไม่ใช่เวลามื้ออาหารนะฮะ ทุกคนครับพอกินเสร็จแล้วก็ต้องเอาถาดมาเก็บเองนะฮะ นี่เลยนะฮะจะมีที่เก็บถาด หน้าตาแบบนี้อยู่นะฮะเอามาเก็บเองเลย ตอนนี้ฝนมาตั้งเค้า มาหนาเลยครับฟ้าเริ่มร้องแล้วนะฮะ ทุกคนให้ดูวิธีการตากผ้าของเขาเขาเสียบ ไม้ยาวออกมาจากตัวตึกแล้วก็ตากผ้ากันนะฮะ ตากกันแบบนี้เลย ตรงตึกที่เขาอยู่คือไม่มี ระเบียงนะฮะที่จะตากผ้าได้ง่ายนัก ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับแก้ปัญหาเอา ที่นี่อากาศชื้นด้วยฮะ กินข้าวมันไก่เสร็จแล้วก็เดินย้อนกลับมาทางเดิมนะฮะมาที่นี่เลยครับทุกคนด้านในเราไม่สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะฮะได้แต่เดินชมและไหว้เท่านั้นแล้ววัดนี้นั้นเป็นวัดที่มีองค์พระธาตุที่เป็นพระทนหรือ อ่าฟันของพระพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ที่นี่นะฮะ ที่นี่นั้นคนไทยจะเรียกว่าวัดพระเขี้ยวแก้วนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษที่นี่เรียก Buddha Tooth Relic นะฮะ Temple นี่เลยนะฮะที่นี่มาสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะแท็กซี่รถเมล์รถแกร็บได้หมดนะครับ ป้ายรถเมล์อยู่ ทางนี้นี่เองนะฮะ โอ้คนมาที่วัดนี้กันเยอะแยะเลยฮะ ไหว้ขอพร ท่านนะฮะศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคน คนไทยหลายคนนี่ประสบความสำเร็จจากการมาไหว้ที่นี่เยอะทีเดียวนะฮะ
ได้ลองชิมข้าวมันไก่สิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ได้ไหว้ องค์พระเขี้ยวแก้วแล้วก็เดินทางกันต่อไปนะฮะ จะไปที่ อืม มาถึงสิงคโปร์ทั้งทีต้องไปหาคุณ Merlion หน่อยนะฮะ ก็เลยนั่งรถไปที่ห้างวันโฟลตันนะฮะ
ธนาคารกรุงไทย ผ่านธนาคารกรุงเทพ
เมื่อกี้รถวิ่งผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาสิงคโปร์นะฮะ
อ่าหลังจากที่ผมไปกินข้าวมันไก่แล้วก็มาที่นี่นะฮะ ตรงใกล้ๆกับ Merlion แต่ขอแวะกินกาแฟที่ วันโฟลตันก่อนนะฮะ ตอนนี้ฝน กำลังลงเม็ดแล้ว อืม ใกล้ๆจะหยุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปที่ตรง Merlion นะฮะ ใครมาที่นี่ก็จะต้องไปอ้าปากกินน้ำจากปาก Merlion กันนะฮะ
ดูดูแล้วแต่ตอนนี้มองเห็นอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะฮะลิบๆมีต้นไม้บังอยู่นิดนึงเห็นตัวข้างล่างนี่เป็นปลานะข้างบนเป็นหัวสิงห์นะฮะเดี๋ยวนี้คือจะเป็นที่มาของประเทศสิงคโปร์ก็เลยกลายเป็นสิงคโปร์ เอ๊ะ ถูกแล้วไม่ถูกนะฮะสิงคโปร์กับสิงคโปร์แต่เมื่อก่อนเขาชื่อสิงคปุระนะสิงหปุระอาณาจักรแห่งสิงห์เพราะว่าบริเวณนี้มีเจ้าชายองค์หนึ่งขึ้นมาเจอสิงโตนะฮะ ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นอาณาจักรแห่งสิงห์หรือสิงหปุระนั่นเองนะฮะส่วนปลาของ Merlion นะคงจะเป็นเพราะที่นี่อยู่ใกล้ทะเลก็เลยเอาสิ่งที่สื่อถึงท้องทะเลนั่นก็คือ mermaid หรือนางเงือกนั่นเองนะฮะเลยก็กลายมาเป็นสิงคโตเอ้ยสิงโตสิงโตที่เป็นนางเงือก นะฮะดีนะครับที่พระอภัยมณีเราไม่ได้ไปว่ายน้ำมาถึงบริเวณที่ใกล้กับบริเวณที่เป็นสิงหปุระนี้ไม่อย่างนั้นก็คงจะได้กับนางเงือกที่หัวเป็นสิงแบบนี้โอ้ my god นะฮะ
นั่งรอที่นี่ก็เลยสั่งกาแฟ อันนี้มากินนะฮะ ราคานี่โอ้โหแรงอยู่เก้าเหรียญนะครับ ประมาณสองร้อยสามสิบแปดบาทเราเลย วิวข้างหน้าก็จะเป็นอ่ามารีนาเบย์แซนนะ แต่ตอนนี้ ผ้าใบบังอยู่นะครับ ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดหนักเลยฮะ ฝนตกครับ เอาร่มขึ้นมากางก่อน อ่า บริการล่องเรือก็ยังมีอยู่นะฮะ ล่องเรือชม บริเวณนี้ อ่าวมารีนา แล้วตอนนี้ก็เดินมาถึงตรงที่เป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์แล้วนะฮะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายกับสิงโตพ่นน้ำอันนี้ แล้วก็ต้องทำท่าเอาน้ำใส่ปากใส่ถ้วยมาม่า และใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะใส่ได้นะฮะ แต่ความจริงแล้วนะฮะ สิงคโปร์ไม่ได้พ่นน้ำใส่ปากใครนะครับ แต่พ่นใส่ถังเขียวนี้นะฮะ โอ้ยจะเต็มถังแล้วพี่สิงห์ โอ้ยจะเต็มถังแล้วพี่ คนเยอะเลยฮะ นี่ พี่สิงห์เราก็ยังพ่นน้ำอยู่นะ สิงห์กับปลา เอ้ย สิงคโปร์ อันนี้ก็คือเป็นวิวที่คุณสิงโตเขามองเห็นมาเป็นเวลานับสิบสิบปีนะฮะ นี่เลย คุณสิงโตก็นั่งมองสิงคโปร์ไฟเออร์บ้าง เลี้ยวไปดูหลุยส์วิกตองบ้าง ตึกมารีนาเบย์บ้าง หันไปดูกลุ่มหมู่ตึกการเงินบ้างนะฮะ คนสิงคโปร์ คนสิงโตสิงคโปร์ก็ได้ทำหน้าที่ของเขาเป็น เวลายาวนานในการดึงดูดนักท่องเที่ยวมาหาเขานั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือหลังอันแข็งแกร่งของเขา ทุกคนครับและนี่ก็อีกมุมหนึ่งนะฮะ อันนี้ให้เห็นมารีนาเบย์แซนด์ด้วย อ๋อ ตอนนี้ฝนตกหนักเลยฮะ วันนี้คุณสิงโตดูอินเตอร์และสวยเป็นพิเศษนะฮะ โอ้ยฝนลง หนักหนาเม็ดมากแล้วครับ คงต้องหาที่หลบฝนก่อนแล้วครับ คงต้องหาที่หลบฝนก่อนนะฮะตอนนี้ ฝนหนาเม็ดมาก ฮ่าตอนนี้เป็นคุณสิงโตกลางสายฝนนะฮะ ฝนตกหนักยังไงคุณเขาก็ยังยืนหยัด อยู่นะฮะ ยังพ่นน้ำอยู่ ตอนนี้ฝนลงหนาเม็ดมากเลย และนี่ก็คือบรรยากาศการหลบฝนอยู่ใต้สะพานนะฮะ ข้างบนหัวนี้เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำสิงคโปร์ข้างหลังผมนะฮะ ตอนนี้ข้างนอกนั้นโหฝน ตกหนักมากเลยนะครับทุกคน ทุกคนครับน้ำที่เห็นอยู่นี่ ที่กำลังออกจากท่ออยู่นั้น ถ้าเป็นเมืองไทยเราเนี่ยอาจจะสงสัยได้ว่าว่าเป็นน้ำทิ้งนะฮะไอ้น้ำที่อยู่ตรงนี้ แต่ที่นี่นั้นน่าจะเป็นเฉพาะน้ำฝนนะฮะเพราะฝนตก ส่วนน้ำทิ้งทั้งหมดเขาจะเอาไปบำบัดเพื่อนำกลับมาใช้ ใหม่นะฮะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะฮะโอ้ยออกมาแล้ว โหเมื่อกี้มีลุงอินเดียไอใส่หน้าผมระยะประมาณเมตรเดียวจ้องหน้าจ้องหน้ากันไอปั้งใส่ โอ้โหตกใจแทบไม่ทัน ไม่น่าเชื่อนะว่าคุณลุงอินเดียเขาจะทำกับผมได้ขนาดนี้โหยลุงใจร้ายว่ะแม่ง ไอใส่หน้ากันแบบนี้เลยเฮ้ย ดีว่าใส่หน้ากากอนามัยไว้นะฮะ เป็นอะไรที่แบบเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นว่าเฮ้ยลุงลุงหันหน้าหาผมลุงไม่ต้องไอใส่ผมก็ได้ไม่ต้อง I love you ก็ได้เปล่าวะลุง <laughs> ลุงเอ้ยมารยาทลุงอยู่ไหน ลุงมารยาทไม่มีลุงก็ไม่ควรออกนอกบ้านไหมอ่ะแบบเนี้ย ลุงอยากจะไอก็อยู่บ้านไอแม่งเลย ผ่านลุงอินเดียไปเจออาเฮีย จาก Great Country นะจาก Great Country เราไม่บอกว่าประเทศไหน ไออีกแล้ว I love you เหลือเกินประเทศนี้ ไม่ใช่ประเทศนี้นะคนที่มาเที่ยวประเทศนี้คนที่นี่เขาดีนะฮะมีมารยาท เราดูเก็บบรรยากาศบริเวณรอบๆ Merlion กันนะฮะวันนี้ คึกคักเลยแต่ละคนมา นี่จะต้องมีท่าประจำท่ารับน้ำนะครับ รับน้ำอันศักดิ์สิทธิ์จากเจ้าพ่อ Merlion ที่นี่นะฮะจะมีอาการ คนจะมีอาการหนึ่ง ขากรรไกรค้าง นะฮะ มีสถาปัตยกรรมแห่งการถูกละทิ้งอยู่ด้วยนะครับ คุณออเรนจ์ถูกทิ้งไว้ตรงนี้ โหยทิ้งไว้ให้พี่เมอร์เราเฉยเลย
อ่าโอเคครับ ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยไปเกือบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะฮะ ก็เลยต้องขอยุติลงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ ชาวาชิเดินเที่ยว Singapore ยังมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ้อขอแถมอีกนิดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ